ครับเจ้าของรถนี่ครับดูดูชมหน้าครับไป
คุยอ่ะ
ดูครับดูรถนี่ครับ
คุยอ่ะ
รถเราลาวครับ
คุยอ่ะ
เฮ้ยพูดนี่มามันมาดูครับ
คุยอ่ะ คุยคุย คุยคุย
เนี่ยครับชุดหน้ามาดูชุดเฮ้ยมันพูดดีครับเจ้าของรถอะเดี๋ยวดิโหห้าหกแสนก็ว่าไปอย่าอย่าไปขี้โม้นะ
คุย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  จานกึ่งครับ
จ่ายเงินเท่าไหร่ครับ
สามร้อยครับ
สามล้านดิ
หืม
เอาซื้อราคาแบบมือหนึ่งอันเนี้ย
หืม
เนี่ยครับอันนี้ปั๊มปั๊มอะไร
ปั๊มเดิมครับ
ปั๊มเดิมไม่ไม่ซีพอร์ต
ไม่ครับปั๊มเดิมเลยเดิมโรงงานเลย
อันนี้ครับ สายแล้วครับ
สายสายแต่งครับ
รถหน้าไหมครับเนี่ยรถหน้าไหมครับ
โดดครับ
กี่นิ้วครับแปดแล้วครับ
สองครับ
อ๋อแปดนิ้ว
แปดพ่อมึงเลย
ดูทรงนี่ครับเอาเราเรานี่ครับอันนี้ขาตั้งอะไรเดิมนะ
ดั้งเดิมครับ
ขาตั้งเฮียตั้งอยู่ฝั่งนู้นครับ ขาเบรกขาเบรก
เออพูดไปพูดผิดครับ
แล้วท่อผ่าครับคอห้าสิบมิล
โอ้ยเยี่ยมอย่ารีวิวเว้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยเร็วดิ ดูท่อท่อนี้เป็นท่อของอะไร
ท่อของ
แม็กสปีดอ่ะ
เอ็ม Speed เอ็ม Speed
เออเออแม็กด้วย
แมคโดนัล
แม็กแม็ก เอฟ ซี ครับดูอันนี้ arm arm เลยครับ
อาร์มหนุ่ยอองเปอร์
arm หนุ่ยเฮียเลยครับ
อาร์มเดิมสีดำ
ครับครับมีเบรกนะครับ อันนี้สเตอร์เท่าไหร่ครับ
สามสิบครับ
อันนี้
ไหลปลายครับไหลไหลไหลตั้งแต่ลพบุรียันคุปดูครับ
สามสิบครับล้อล้ออะไรครับ ล้ออะไร ล้ออะไรครับ
ล้อแวนบอยครับไม่ใช่ล้อนั้นล้อเออแวนบอยถูกครับ
ล้อแฟนบอย ขาตั้งอะไรอะ
ตั้งเลทธรรมดาทั่วไป
ข้างหน้าหนึ่งจุดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับข้างหน้า หนึ่งจุดสอง หลัง หนึ่งจุดสี่
อ๋อนั่นแหละเหมือนกัน เนี่ย
แต่กูรีวิวได้นะแต่เฮียคิมอะ ถ้าบอกไม่มีเลยครับไม่มีกล่องไม่มีกล่องครับมีแต่อะตอมบุหรี่ไฟฟ้าครับใครเซียนนะมาซื้อต่อกูได้
ไม่บอกมีอะไร นี่ครับ มันเราต้องตีอยู่เนี่ยไอสัตว์มาดิ เครื่องเครื่องอะไรครับเครื่องสเต็ปเครื่อง
เครื่องเดิมครับฟังเพลงได้
แป๊บนึงครับแป๊บนึงบอกเครื่องก่อนครับ
เครื่องเดิมครับ
เครื่องเดิมเลยนะครับ
เครื่องเดิมครับ
เดิมพี่อะไรครับ
เดิมครับ
เดิมอะไรครับ
เดิมลงกลึงครับ
ลงกลึงอะไรนะครับที่ไหนครับ
ช่างโปยครับ
ช่างโปย
โปยเนาะ
อ๋อช่างโตยครับท่อ
โปย ช่างโปยครับ
ขอเสียงท่อครับ
สตาร์ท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 มือไม่ได้ลูกโต ลูกโต
อ๋อดีอ๋อดีลูกโตลูกโต
ลูกโตลูกโต
เฮ้ยแกล้งแล้วเนี่ยเฮ้ยแกล้งแล้วครับแกล้งแล้วครับ
ไม่แกล้งครับดูขาครับเลือดออกเลยดูขาตั้งตี
ครับครับ
ดูขาตั้งตี
เราฟังเสียงครับฟังเสียง
กูมา
ขอจบการรีวิวเท่านี้ครับย่อมอยู่โรงเรียนมาโคสแมัครับใครเก่งก็มาเจอได้ไอ้สัตว์